สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผม เสี่ยบิ๊กรถบ้านสะก้าวเจริญยนต์นะครับผม วันนี้ มีลูกค้าโทรมา นัดดูรถนะครับผม นัดดูรถกับเจ้านิสสันนาวาร่า เอ็น พี สามร้อยตัวนี้นะครับสุดหล่อ นี่ครับลำใหม่ของเรานะครับ ลูกค้าดูคลิปนะครับ เห็นแล้วสนใจแล้วโทรมานะครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลังเดินทางมาอยู่นะครับผม ก็ว่าจะมาดูตัวเจ้านิสสันนี่แหละครับ เรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเจ้านิสสันนี้จะเจอเจ้าของใหม่หรือเปล่า เนี่ย จะเจอเนื้อคู่หรือยังเนาะนิสสันนี่รอๆขนาดนี้นี่ เอ อยู่กับเจ้าของใหม่นะอยู่กับเจ้าของใหม่ได้แล้ว นี่ครับ หล่อมาก ลูกค้าเห็นเนี่ยโทรมาก่อนเลย นี่ครับ ลูกค้ากำลังเดินทางมา เจ้านิสสันสีดำ หล่อแบบ เรียบๆนี่ครับ รอลุ้นครับ วันนี้ จะจบหรือไม่จบนะครับวันนี้ นี่ครับเจ้านิสสัน หล่อมาก ลูกค้า ดูทางช่อง YouTube เรานี่แหละ โทรมา บอกว่ารถสวยมากครับอยากเห็นตัวจริงมาเลย จัดให้ครับ เนี่ยจอดรอลูกค้าอยู่นะครับผมเดี๋ยวลูกค้ามา เราจะมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง จะจบหรือไม่จบ นี่ครับ โอ้สีดำใส่ล้อนี้ไปนี่สวยเหมือนกันนะ สีดำใส่ล้อแม็กสีน้ำตาลผมว่าสวยนะครับเนี่ย สวยเข้ากันดีเลย ถ้าสีดำไปใส่พวกล้อสีขาวไม่เข้านะ จะโดยจืดๆเนาะ ถ้าเป็นสีเนี่ยเข้าเลย นิสสัน นิสสันก็ล้อล้อแบบ เขาแบบล้อแบบใส่ไปแล้วดูใหญ่ๆนะครับล้อเขาเนี่ยแบบบึกบึนดีนะ เพราะรถโครงสร้างเขาใหญ่มาแล้วเนี่ยดูโครงสร้างเขาใหญ่ นี่ครับ พอใส่ล้อแม็กมาปุ๊บโอ้โห ล้อแบบ All New ก็มีอายอย่างเงี้ย All New ยังอายนะบางทีเนี่ยดูนี่มาจอดเทียบเทียบกันเนี่ย โอ้ ดูครับ รถผมเองยัง แทบจะหล่อไม่เท่านิสสันกันนี่เลยเนี่ยดูดิ หล่อมากเลย ฟิล์มใสด้วย นะครับ ลูกค้าถูกใจก็เดี๋ยวรับติดฟิล์มให้ใหม่นะครับผม ติดฟิล์มเดี๋ยวเรารอดูก่อน ลูกค้าเขาอยากใส่ ประมาณไหน ที่เรายังไม่ติดก็อย่างนี้ครับให้ลูกค้าเลือกเองครับว่าจะเอาฟิล์มประมาณไหนเอาหกสิบสี่สิบแปดสิบ หรือจะเอาฟิล์มเขียวใสเหมือนสไตล์วัยรุ่นก็ได้หมดครับ เต็นท์เราคุยง่ายๆสบายๆอยู่แล้วนะครับ นี่ครับเต็นท์เรา สเก้า เจริญยนต์นะครับผม นี่ครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับผม นี่ครับไฟแนนซ์ผมมีให้เลือกมากมายครับเป็นไฟแนนซ์ใหญ่ทั้งนั้นเลย มีสองสาขานะครับผม มีสองสาขาสาขาแรกอยู่อำเภอบ้านกรวดสาขาสองอยู่อำเภอประโคนชัย ตอนนี้ก็กำลังร้อนแบบมากๆเลย หญ้าขึ้นเยอะแล้วครับเนี่ยยังไม่จะตัดหญ้าไม่ได้ตัดสักทีเลยเนี่ยครับ โอ้หญ้ายาวมากยาวเร็วมากเลย หน้าฝนด้วยโอ้ยาวเอายาวเอาเลย บางคนดูคลิปแล้วก็ แบบว่าสงสัยนะครับเนาะว่าทำไม คนคนคนพูดในคลิปเนี่ยทำไมเสียงแบบเหมือนสำเนียงเขมรเขมรเนี่ยตกเขมร ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับผมก็ เขมรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม <laughs> เขมรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ไม่ต้องสงสัยนะครับก็พูดไทยไม่ชัดอยู่แล้วครับก็ อยู่บ้านก็พูดแต่ภาษาเขมรกันเนาะ ก็พูดไทยได้แค่นี้แหละครับไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ก็อย่าว่ากันเด้อ ครับ ฟังได้ก็หัวเราะได้ครับ <laughs> หัวเราะไปก็ดูไปด้วยนะครับ <laughs> นี่ครับ แต่ก่อนลานในตรงนี้เนี่ยจะเป็นสนามเปตองนะ เป็นสนามเปตองนะครับ ตอนช่วงโควิดไม่ค่อยระบาดเท่าไหร่เนี่ยแต่พอช่วงนี้โควิดระบาดปุ๊บ สนามเปตองในร้างครับ ไม่ค่อยมีคู่ซ้อมครับผมจะโยนคนเดียวมันก็ยังไงครับปกติจะมีคู่ซ้อมครับเนี่ย สนามเปตองอย่างดีเลยนะเนี่ยนี่ครับ เทหินเรียบร้อยเลย มีเปตองอยู่ แบบ ออกกำลังกายแขนครับแบบโยนเปตองด้วยก็ คอแห้งไปด้วยก็มีน้ำชานะครับมีพวกชาเขียวนะครับผม มีพวกชาเขียว กินพวกชาเขียวชาอะไรไปด้วยนะครับ <laughs> นี่ครับ ก็ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ทุกวันนี้ก็ ไม่ค่อยมี ทีมงานไหนเข้ามาครับเพราะว่าเขาห้ามจับกลุ่มกันเนาะ แต่ทุกวันนี้เขาก็เริ่มแบบ อารมณ์มารวยกันแล้วเนาะแบบจับกลุ่มได้อะไรได้ประมาณนี้แต่ ทีมงานผมก็ ก็ยังไม่มีใครมานะครับที่ยังไม่มีใครมาเพราะว่าเขาติดธุระกันเนาะ บางทีเขาติดธุระเขาไม่มีใครมา ผมก็อยู่เต็นท์ก็ คนเดียวครับอยู่คนเดียว คนเดียวบ้างบางทีก็ อยู่กับน้องบ้างนะครับ ก็ แต่ตอนนี้อยู่คนเดียว นี่ครับอยู่ติดถนนใหญ่ก็ เสียงรถจะ ตอนอยู่ใกล้ๆในหนวกหูเสียงรถนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ติดถนนใหญ่มากเลยติดกันเลยก็ หนวกหูเสียงรถบ้างไงบางทีรถสิบแปดล้อรถพ่วงเลยวิ่งโอ้โห วิ่งเร็วครับถนนเส้นนี้ ทุกวันนี้เริ่มชินแล้วครับชินหูแล้ว สบายหูแล้ว ไม่รู้ว่าสบายหูหรือไม่รู้อะไรนะครับมันชินไปแล้วเสียงดังในปกติแล้ว ใช่ นี่ครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็รอลูกค้ามาดูเจ้านิสสันคันนี้เนาะ รอดูตัวครับเนี่ยนัดดูตัวแล้ว นี่ครับ รถก็พร้อมส่งมอบเรียบร้อยแล้วครับ ก็ลูกค้าจบยังไงก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน โอเคนะครับเนาะฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ